ก็มาตามคำบอกของเพื่อนเลยค่ะ ว่าอยู่เชียงใหม่ทั้งทีอะลองมากินปาท่องโก๋เจ้านี้สิ เขาขึ้นชื่อระดับมิชลินซ้อนเลยนะ ก็ดูสิคะ กว่าจะได้แต่ละตัวตามคำสั่งของลูกค้านะคะ ก็เล่นเอาแม่ค้าเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะคะ พิถีพิถันสักขนาดเนี้ย ก็ปั้นกันและทอดกันตั้งแต่สัตว์เล็กยันสัตว์ใหญ่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์จระเข้ช้าง หรือว่ามังกร เอาเป็นว่าตัวเดียวอ่ะอิ่มแบบจุกค่ะ เมื่อเข้าร้านไปแล้วนะคะ อยากได้รูปอะไรก็จดใส่เศษกระดาษเลยค่ะ รับประกันได้รอไม่นานเลย มีโจ๊ก มีกาแฟ มีน้ำเต้าหู้พร้อมเลยนะคะ ส่วนลักกี้เองชอบทานกาแฟดำกับปาท่องโก๋มากค่ะ เพื่อนๆลองทานสูตรนี้ดูสิคะ ไม่แพ้น้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เลยนะ อืม ฟิน อร่อยมากกับกาแฟดำร้อนๆแบบนี้ ก็แล้วจะพลาดได้ยังไงอะคะ กับเมนูเด็ดแบบนี้ ระดับมิชลินการันตีซ้อนแบบนี้เลย มาเชียงใหม่ทั้งที อย่าพลาดร้านนี้นะคะโกเน่ง เพราะเมืองไทยมีแต่ของอร่อยค่ะ พิกัดปาท่องโก๋โกเน่ง ที่ตลาดต้นลำไยนะคะ